สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟังมือวินี Wisdom นะครับ พี่มาร์คบอกว่าผมเป็น สวิงเทรดเดอร์ และผมชอบที่จะได้ยินเสียงเครื่องเก็บเงินดังขึ้นครับโอ้โหเป็น mindset ที่ผมว่า น่าเอามาแชร์กันนะฮะ นี่เป็นทวีตแกนะ บอกว่าวันนี้เราได้ปิดสถานะหุ้น SHAK นะ พร้อมกำไร 31.4% ในระยะยาวนะฮะ ในระยะยาวนั้นหุ้นตัวนี้ยังมีแนวโน้มที่ดีเยี่ยม หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมผมถึงขายออก คำตอบคือผมเป็น swing trader ผมชอบที่จะได้ยินเสียงเครื่องเก็บเงินดังขึ้น โดยเฉพาะเมื่อ พอร์ตผมใกล้ถึงจุดสูงสุด ผมเกลียด การรอดาว ดังนั้นผมจึงใส่ใจกับการลดความผันผวนของพอร์ตให้น้อยสุด นั่นหมายถึงการขายในช่วงเวลาที่ราคากำลังขึ้นแรง Selling to Strength นะครับ ผมจะพิจารณาซื้อคืนเมื่อมีโอกาสเข้าใหม่ที่มีความเสี่ยงต่ำกว่า แต่สำหรับตอนนี้เราแยกทางกันและผมออกมาในฐานะผู้ชนะแบบที่ผมชอบนะฮะ เป็น mindset ที่ผมว่า ผมจะชอบเรียกว่าเคล็ดลึก swing trade นะ ซึ่งเป็น eBook เล่มใหม่ของผมนะที่เขียนออกมา เป็นการ เพิ่มเติมนะจากหนังสือที่ชื่อว่าหุ้นซิ่ง swing trade นะครับ ให้ท่าน ได้แนวทางการ swing trade ไปใช้ในแบบที่ลึกกว่าทฤษฎีฮะ เป็นเคล็ดลับนะ เคล็ดลับที่ผม ตั้งชื่อให้มันดูเก๋ขึ้นเป็นเคล็ดลึก ซึ่งเอาเป็นแนวทางนะครับ เอาเป็น ข้อคิดเป็นมุมมองจากการใช้งานจริงนะ สวิงเทรดยังไงให้ได้กำไร ดีในแบบที่เขาคือถ้าคุณอยากจะเก่งคุณต้องศึกษาว่าคนเก่งเขาคิดยังไง เขาเทรดยังไงกันแน่นะครับ ซึ่ง มีหลายประเด็นครับที่ ไม่ได้บอกไว้ในหนังสือของแกครับ ผมต้องไปแคะมาจากทวีตแกเนี่ยแบบนี้เห็นไหมครับว่าเนี่ยเอ๊ะ ทำไมหุ้นมีแนวโน้มดีจังเลย SHAK นะในระยะยาวเนี่ย เทรนด์สวยเลยแต่แกขาย ถ้าเราไม่ตามทวีตแกนะและถ้าไม่มีผมมาคอยแกะแคะให้คุณนะผมว่า คุณจะมองข้ามมันไปเนี่ยนี่เป็นข้อดีของ eBook เคล็ดลึก Swing Trade นะครับ สามารถซื้อหาได้ที่แอป Main Market ก่อนอื่นเริ่มครับ ท่านใดครับที่อยากถ้าท่านใดอยากให้ช่องนี้นะครับ ช่องเซียวนะ ดำเนินต่อไปนะครับดำเนินต่อไป แล้วก็อยู่ได้นานๆนะ ก็รบกวนนะท่านที่มีน้ำใจนะครับ สามารถ support ผลงานได้นะครับ ผ่านการเนี่ย ที่ช่องนะครับที่ YouTube นะ มันจะมีเมนูผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับ ท่านสามารถคลิกซื้อสินค้าได้นะที่ผมแปะเอาไว้นะ หรือไม่ ถ้าท่านใดที่ มีหนังสือแล้วแต่อยากซื้อสินค้าอื่นก็คลิกผ่านเข้าไปครับ เข้าไปในแอป Shopee นะแล้วก็ ไปซื้อสินค้าอื่นได้เช่นกันนะครับ ถ้าคุณซื้อผ่านการคลิกเข้าไปจากลิงก์นะ ผมได้ค่าคอมมิชชั่นถือว่าเป็นการ support กัน ให้ช่องนี้อยู่ได้นานๆนะครับนี่ช่องทางหนึ่งนะ หรือไม่ถ้าท่านใดที่ไม่มีกำลังทรัพย์ก็สามารถแชร์นะครับ แชร์คลิป ให้กลุ่มของท่านได้ อ่าน ได้ฟัง ให้มันขยายขอบเขตขยาย ผู้ชมให้มันมากขึ้นกว่านี้ได้เช่นกันนะครับหรือท่านใดที่ มีน้ำใจมีกำลังทรัพย์นะครับก็สามารถ support eBook ได้นะครับ ผมจะพยายามเอา ไอเดียเอาแนวทางข้อคิดที่มันมีความลึกซึ้งมากกว่าทฤษฎีนะ เอามาเขียนให้คุณอ่านครับท่านจะได้มุมมองใหม่ๆซึ่งเป็นมุมมองที่ เกิดจากการใช้งานจริงนะให้ท่านใช้งานจริงได้ประสิทธิภาพที่มีมากขึ้นนะครับ แล้วก็ หนังสือเล่มครับมีขายที่เพจเซียวบุ๊กมี9เล่มเนี่ยนะฮะเนี่ย ขอบคุณท่านนะครับที่มีน้ำใจในการ support ผลงานกันนะครับถ้าท่าน support กันเยอะผมก็จะ มีกำลังใจในการทำคลิปนี้ run ช่องนี้ไปได้นานๆนะครับ กลับมาที่ประเด็นนะครับพี่มาร์คครับ ผมได้ตีความครับเคล็ดลึกแกนี่คืออะไรครับ ทำไมอ่ะ ผมลองตีความแยกแยะนะทำไมถึงขายหุ้นในเมื่อหุ้น ยังคงดูดีระยะยาวครับ เนี่ยนี่เป็นเคล็ดลึกสวิงเทรดนะ ทำไมพี่มาร์คจึงขายหุ้น ในเมื่อ แนวโน้มมันก็ยังดูดีระยะยาว นักสวิงเทรดที่สำเร็จอย่างพี่มาร์คเน้นย้ำว่าเขาอะ ระบุตัวตนว่าเป็นนักสวิงเทรด เป้าหมายหลักของเขาคือทำกำไรจากการเคลื่อนไหวราคาในช่วงสั้นถึงกลางไม่ใช่ถือยาว แม้หุ้นตัวนี้จะมีศักยภาพแต่เขาเลือกขายเพราะว่าได้กำไรที่ดีตามเป้าหมายทางการเทรดของเขานะครับ 31% เนี่ยหรูหรานะ ถ้าคุณมี position size big big หน่อยสัก 10% ก็พอนะ 30% กำไรเนี่ยโหหรูหราเลยนะฮะ 2. คำว่า เสียงเครื่องเก็บเงินดังขึ้นคืออะไร นี่คือคำเปรียบเปรยนะครับ เปรียบเปรยถึงการล็อกกำไรหรือการขายทำกำไรครับ ก็ในเมื่อมีคนพร้อมจ่ายเงินให้เราอะ เราก็แค่นะครับ แค่เก็บเงินจะเข้าเก๊ะสิดังกริ้งเนี่ยฮะนี่ครับพี่มาร์กนั้น ซึ่งเป็นสุดยอดนักสวิงเทรดนะ ให้ความสำคัญในการรักษาผลกำไรได้มา มากกว่ารอคอยราคาหุ้นขึ้นต่อไปหรือไม่ครับ ถ้าเงินมันลอยมาเนี่ยนะลอยมาอยู่ที่มุมห้องเนี่ย ต้องเก็บนะครับเนี่ย 31% เนี่ยโคตรหรูนะครับ ทำไม นักสวิงเทรด จึงไม่ชอบการรอดาวนะครับพี่มาร์คอธิบายว่าเขาเกลียด การรอดาวมากครับเพราะว่าต้องใช้เวลานานกว่าจะกลับมาที่จุดเดิมได้ดังนั้น ถ้าเป็นไปได้เนี่ย แกจะขายตอนที่ พอร์ตเนี่ยนะหรือว่าราคาและกำไรกำลังดีนะฮะ สมมติได้กัน ถ้าวันนี้แกไม่ขายที่กำไร 31% นะ วันต่อมาครับ หุ้นอาจจะพักตัวก็ได้ กลับตัวแรง จาก 31%เนี่ยอาจจะเหลือแค่ 20% หรือ 10%ซึ่งเนี่ยการรอดาวซึ่งเป็นสิ่งที่พี่มาร์คไม่ชอบดังนั้นเนี่ย เรียกว่าดาวครับที่ราคาได้กำไรถึงเป้าหมายที่แกคาดหวังนะ 30% เนี่ยโอ้โหหรูหราแล้วแกก็ take เลยครับเนี่ย นี่เป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่า selling into strength ครับขายเมื่อราคาร้อนแรง ซึ่งทุกครั้งที่ราคาร้อนแรงครับพอร์ตแกจะพุ่งขึ้นไง ล็อกเอาไว้ ล็อกความชัน ล็อกระดับสูงของพอร์ตไว้นะฮะเคล็ดลึกแบบเนี้ย ไม่มีใครบอกคุณแน่นอนนะครับ 4 ครับ กลยุทธ์การขายที่ราคากำลังขึ้นร้อนแรงครับ พี่มาร์คบอกว่า selling into strength เนี่ยนะเป็นการขายในช่วงที่ตลาดให้ความสนใจมากสุด เป็นแนวทางของยอดเซียนสวิงเทรดทุกคนฮะ การขายเมื่อราคาขึ้นแรงทำให้เขาได้กำไรในจุดที่ทุกคนพร้อมซื้อเยอะสุด และ ลดความเสี่ยงครับ จากการที่ราคาจะตกลงในอนาคตนะฮะเพราะว่าอะไรครับ หลังจากที่ราคาหุ้นขึ้นร้อนแรงนะ ราคาหุ้นวิ่งขึ้นร้อนแรงนะ มันจะโดยส่วนใหญ่นะคือไม่ทุกตัวหรอกผมตีประมาณสัก 90% นะ จะกลับตัวครับจะพักตัวครับ พี่มาร์คไม่ชอบช่วงพักตัว วิ่งขึ้นแรงราคาถึงเป้า take จบครับนะฮะ แล้วก็สุดท้ายคือแกจะมองหา โอกาสใหม่ครับพอได้เงินมาแล้วก็หมุนครับหมุนรอบไปหาหุ้นตัวใหม่ ที่มันมีศักยภาพก็เป็นการทบต้นครับทบต้น ให้กำไรให้เงินมันเติบโตไปเลยครับนี่เป็นเคล็ดลึกที่ ผมว่านะ บ้านเราไม่มีใครแกะลึกขนาดนี้ครับ ดังนั้นลองนะครับเปิดใจนะอ่านอีบุ๊ก เคล็ดลึกสวิงเทรดดูนะครับ ข้อคิดนะครับสำหรับมือใหม่นะ ในข้อความพี่มาร์คหนึ่งคือ จงมีเป้าหมายชัดเจนฮะ ต้องรู้ว่าตัวเองนั้น เป็นนักเทรดแบบไหนสไตล์ไหน day trade ไหม swing trade ไหม หรือ run trend ระยะยาวครับแล้ว ปักยึด สไตล์เอาไว้ครับ ถ้าคุณ swing trade ต้องใช้หลักการนี้ครับคือ selling to strength เอาไว้ฮะ อย่าลืมล็อกกำไรครับเพราะว่า ถ้าราคาถึงเป้าแล้ว ขายออกครับ ถ้าไม่แน่ใจ ขายครึ่งหนึ่งอย่างน้อยก็ การันตีกำไรติดมือนะฮะ พยายามควบคุมความเสี่ยงครับ ต้องหลีกเลี่ยงนะการขาดทุนหนักนะครับผมมี eBook ที่ชื่อว่า Risk Management นะ และ Position Sizing ช่วยได้นะครับเกี่ยวกับการควบคุมความเสี่ยงครับต้องพยายามหลีกเลี่ยงการขาดทุนหนักด้วยการจัดการเงินทุน และ ออกจากตลาด เมื่อถึงจุดที่กำหนดไว้ครับสุดท้ายคือ ปล่อยวางครับ ต้องเรียนรู้ครับเพราะว่า มันจะมีบางครั้งที่เราขายหมูครับ แต่ไม่เป็นไรครับ พี่มาร์คบอกเสมอว่า แกนั้นเคยขายหมู take profit เนี่ย 30%แต่ราคาวิ่งไป 100%ไป 1,000%ก็มีครับ แต่แกไม่ worry เพราะว่ามันเป็นสไตล์เขา มันเป็นกลยุทธ์เขา เป็นแผนเขา ทำไงได้ครับ เราไม่สามารถควบคุมผลลัพธ์ได้นั้นเนี่ย จงทำตามแผนตัวเองแล้วก็ปล่อยวาง ถ้าผลลัพธ์นั้น มันทำให้เรารู้สึกว่าเราคิดผิดนะครับนี่ฮะ นี่เป็นสิ่งที่ผมได้ไอเดียมาจากทวีตพี่มาร์คซึ่งผมเรียกมันว่าเคล็ดลึกสวิงเทรดนะครับ ซึ่งผมเอาไอเดียพวกนี้ไปเขียนไว้ใน อีบุ๊กเคล็ดลึกสวิงเทรดนะครับ สามารถซื้ออ่านได้ที่แอปเมมาเก็ตนะครับ มีลิงก์ในคลิปนะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ